เปิดปีกดูนะครับ เห็นตุ่มอยู่ใต้ปีก นะครับ พี่น้องก็สังเกตดูครับว่าไก่เรามีตัวแมงไก่ไหม มีไรไหมนะครับ ถ้าเราอาบน้ำทุกวันเช็ดถูทุกวันใช้ เช็ดไพลขมิ้น อาบน้ำกันแดดทุกวันเนี่ย ตัวแมงหรืออะไรนี่จะไม่มีนะครับ ถ้าเปิดปีกขึ้นมาแล้ว มีตุ่ม มีตุ่มน้ำใสๆถ้าน้ำแตกแล้วก็จะออกเป็นแดงๆเป็นตุ่ม สีแดงนะครับ ถ้าใหม่ๆขึ้นมาจะเป็นน้ำใสๆนะครับแล้วแดงๆนะครับ สองสามตุ่มสี่ห้าตุ่มเนี่ยมันก็ขึ้นมาแล้วแต่นะครับเป็น เป็น กำลังเป็นหรือว่าเป็นนานแล้วนี่มันจะออกมาลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราไม่รักษามันก็จะข้อไก่ก็เริ่มป่วยเริ่มไม่กินข้าว นะครับ เริ่มเซานะครับ ลักษณะนี้นะครับเขาเรียกว่าไก่ป่วยในนะครับ ไก่ป่วยในนะครับ พี่น้อง ถ้ามีตุ่มอยู่ใต้ปีกนะครับ นอกจาก ไรนอกจาก แมงไก่แล้วเนี่ยที่ ไม่ได้กัดเนี่ยถ้ามันออกมาเนี่ย ใต้ปีกเนี่ยเขาเรียกว่าไก่ร้อนในหรือไก่ป่วยในนะครับ พี่น้อง ครับ รักษานะครับก็ นะครับ ยาตัวเก่งของเรานะครับ พี่น้องนะครับ ก็เม็ดดำแดงสองร้อยสิบมิลลิกรัมยูเนียนซัลฟาแล้วก็ทิฟฟี่หนึ่งถึงสี่เม็ด นะพี่น้องแล้วก็กิน กล้วย นะครับบอระเพ็ด นะครับ แล้วก็สมุนไพรของเราเองนะครับ กระเทียมเนี่ยนะครับกล้วย บอระเพ็ดกระเทียม นะครับ รักษาเข้าไปนะครับนะครับ หายครับพี่น้องหายนะครับ ถ้าถึงเวลาชนนะครับ ถ้าเปิดปีกแล้วเป็นตุ่มลักษณะนี้นะครับ พี่น้องก็ อย่าชนนะครับ พี่น้องเสียตังค์